มันสองคนนี่
พ่อ
สิได้โอนไปลูกแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูใส่เสื้อ ใส่เสื้อปุ๋ยไปเบิ่งหมอลำจ้า
ใส่เสื้อแถมปุ๋ยเลยค่ะ
เออ
โอเค
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเร็ว
ได้ค่ะพ่อ พ่อทาอันน้อยๆสองหน่อยนี่ก่อนค่ะ
ค่ะ
เอาถักเปียมาแล้วมาปล่อยออกอีก
เอ๊ะขันเสียแถมปุยแบบนี้ขันอยากได้ซื้ออยุใส่หือ
เสื้ออยู่กับพ่อโจจ้า
เสื้ออยู่ที่
ยอ
อุ้ยเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อแต่งแบบพวกเธอก่อน
อุ้ยเห็นบอพี่เอื่อย
ไอทีเสื้อยืดนะคะ
เอ๊ะ แล้วแต่งไหนเลย
ไสยภูมิ
สิมาแต่งหน้าอหย่างของเขา
โมเมนอันทีม
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยทาผิวเนี่ยกับประเด็นเนาะ
ผมเบื่อแต่สวยเลย
นี่เด็ดจ้ะ
เดี๋ยวใส่น้ำอันนี้ก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวฟังดูดีนะ
โอ้ตบด้วยยิบแซง
ไอสิเสือปุ๋ยแถมไก่น้องลา
โอ้
เขาก็มีคือกันล่ะ
ใช่
นี
บ้านเขาก็ขายเสือเนาะ
่
แม่ แม่ก็ได้เนาะ
ให้เสือแทนปุ๋ย
เอา ทักเปียให้กัน แล้วก็มาแก้ให้กัน แล้วก็มาหนีบให้กัน แบบใดวะ
แบบเลยฮะ
วัยรุ่น
อันไปให้อาพึ่งทักให้ย่างดีอุงอิงบันนี้กลับมาทักให้น้อง
สรุป
สรุปแกะ
โอ้
แล้ว
เอาหัวน้อง
โอ้จีใช่ปะ
ผมพี่อุงอิงทำให้หน้าพี่หมอนแต่งให้
สรุปอะไรเป็นของตัวเอง
เสื้อ
เสื้อแม่
แม่
เสื้อแม่หน้าพี่ ผมพี่
น้ำอาบไหม
อาบแล้ว
น้ำ
เบ้าไป
บ่แม่นเมื่อกี้แม่ เห็นเขาไปเขาเดี๋ยวเราก็ออกมา
หนูขอไปเปลี่ยนเสื้อซะดิ อุ้ยคือกาสร้างนะหนูบ่กล้าสร้างแล้วหนูย่าน
ผ่อนเสียงแม่ลูกผ่อนเสียงแม่
หลังจากที่
เอา
เฮากินเฮากินไปหลาย
ถ่ายอยู่
ๆ
เอาอีกดิ
หลังจากที่เฮากินไปหลาย ๆ สิเป็นจั่งใด
ฮะนี่ก่อน
ห้าร้อยแปด
อุ้ย
นักห้าร้อยแปด
แม่นอยู่
มันวางสั่นเด้
จ้า
โอ้ยเล่นยางต่ำกันส่วนกันอยู่
แม่
จ้าแม่จังไดก็เหลียวไปว่าอุ๋งอิงพี่อุ๋งอิงแม่แม่
เบิ่งแม่ในกระจก
โอ้บูคือมีคิวแท้คะ
นั่น
แก้มกับชมพู
อุ้ยเออเอารีบรีบรีบว่าอะไรให้ตีเลยรีบรีบ
เอาลืมมิลีวะลีลีสัน
ฉันจะให้เธองามลืมฉันบ่ได้ค่ะ
เอา
ผมไหมจ้ะ
สรุปสรุปว่าบ่ได้เป็นนางร้ายจ้อยติ
นี่ ห้องกับตัวหน่อยหน่อยๆนึงเนาะ
พ่อนายผมงามปะ
โอ้ย
ถ้าเชื้อตัวน้อยนะโอ้ยตัวใหญ่สาว
อุ๋งอิง น้องเธอน่าจะเข้าใจอีหยังผิดแล้วหนู
ฉันว่า
หนูว่าหนูตัวน้อยว่าซั่น
เดี๋ยวจะมีแป้งเสียหลาก็เธอกันล่ะ
เอาสวยแล้ววันไหม
จ้าขอบคุณ
งามแล้ว
เออแก้มแดงนี่แหละเธอทำแบบนี้นะทุกวันนะ
ค่ะ
อืม
แต่งแค่นี้ก็พอ
มาอยู่น้ำ มาอยู่น้ำฉันนี่ฉันสิพาเธอ
ผ้าสวยติแต่ความจริงหนูก็สวยอยู่แล้วแม่นบ่
สวย
ใช่สวยแหละ แต่ว่าทาแป้งหน่อย เออ ให้เป็นสาวว่าเป็นให้เป็นบ่าว เออ
มื้อนี้สิไปพ้อผู้สาวหน้าฮ้าน
อ๋อใส่เสื้อคู่บ่
อุ้ยมันไปพ้อผู้สาวหน้าฮ้านมื้อนี้อุ้ยตังเลี้ยงผู้สาวมีจักบาทวะ
มีใจ
มีหอนเงินอยู่
ตังเลี้ยงผู้สาว
โอ้ยซื้อน้ำโคกกับบ่ได้
ซื้อได้กินได้แต่น้ำเปล่าเด้อจ้า
แต่งหน้าให้คือกันเลยได้อนี่กับเอื้อยมื้อนี่แต่งแบบเหมือนกันเลย
ขาดคือกันเอื่อยยังสวยกว่า
เอื้อยเกิดก่อนแหม
เกิดก้อนต้องเถ่าบ่ได้ว่าสวยใด
เอาก็เกิดก่อนก็สวยก่อนเจ้าของก็ฟ้าวใหญ่น้ำก้นมาก็สิงามตัว นี่เห็นบ่เอื้อยอุ๋งอิ๋งก็งามแล้วนี่
เอา
เจ้าของก็ต้องงามตามมา
แม่บีกับคุ้มโทษน้ำเมาในวันนี้ เสื้อแถมไก่มื้อนี้
อุ๊ย
ซื้อเสื้อแล้วแถมไก่นะคะไก่พ่อนนท์
วัดโจวัดวันโทรหาเมื่อกี้นี่
เทบ่เทบ่
ไปให้พ่อเอกใส่
พ่อเอก
พ่อมาใส่เลย
พ่อเอกอย่าเฝ้าง่วง
มื่นตาบ่ขึ้น
มื่นตาบ่ขึ้นกินอิ่ม เอ้าพ่อก็สีแจกันยุง
ก่อย้อนนะครับ
ชิดจันทร์มาบอกจ้า
ไปรถไหนสิไปเบิดบ่เอารถหยังไป
อ้าปากลูก รถฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งแต่คนเนี่ย แค่นี้ใช่ไหม
ไม่งั้นเอาเลื่อนรถเขาไป
โอ้ถ้าถ้าแค่นี้ก็ฟอร์จูเนอร์อย่างเดียว
เฮ้ย อันนี้เอาไปเก็บไม่ได้ เดี๋ยวมั่ว
เอ้า
ฟอร์จูเนอร์คันเดียวกับเบิร์ด
บ่บ่ได้ไปดอก มันมื่นตาบ่ขึ้น
ฉีดน้ำหอมเพีย
น้ำหอม น้ำหอมมาให้แล้ว
น้ำหอมอยู่ข้างไหนเนาะ
ปัดตอนนี้ซึกสงบแล้วซึกหมูกระทะกับ
เงียบแล้ว
จ้าแม่
ได้น้ำหอมอยู่ไส
เอาน้ำหอมไปพ่อเอกฉีดเนี่ย
เล่นแจกคู่บ่
โอ้
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาอยู่รถให้
โอ้ไม่เป็นไรจ้าแม่
ไม่ต้องไปหรอก
ถ้า
หนูก็ไม่เอาไปเหมือนกันเพราะหนู
เอาไปเลยท้าแป้งเนี่ย
บอกเงินก่อน
เอาเดี๋ยวมันไม่เบิกเงินย่างไปย่างมา มันก็ได้เบิกเงินสั่ง
โอ้ยหล่อลัง
สิบห้าบาทเด้อมื้อนี้มันมีเงินสิบห้าบาทแม่มันสิไปเลี้ยงผู้สาวอยู่ไส
บ่แม่นมันมีอีกอยู่อยู่ในนี่บักหลายหนึ่ง
เอาติ
บอมี่
มันตั๋วบ่
พี่เอื้อยหั่นล่ะเอื้อยน่ะตัวหนู
อุ้ยผู้ใดตัว
ตัวเมาตกยัง
ตัวลงตัวก่อนดีล่ะบ่ใส่ให้เบิ่งก่อน
บอมี่แล้ว
ขอเบิ่งแหน่วัดไหม
โจกกระเป๋า
ใส่
ปล้นปล้นอันคนโตคนโต
ดูใส่
มีเด้แต่บาทสองร้อย
สามร้อย
สองร้อย
เอาเขาเอาไปเขาไปเดี๋ยวเขาจะเอาไปกินดิเพราะเขาอิ่มแล้ว
อ๋อ อุ๊ย อิ่มอีหลีเด้ออีหลีมื้อนี้อิ่มแฮงอิ่มแฮง
แล้ว
อุ้ยเธอฉันตัวหน่อยกว่าเธอแฮง
เจ้าของเตี่ยเนาะ
ฟิวแฟนไหม
อุ้ย
ถ่ายรูปลงมาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้เด้อแม่
เออคือเท่แท้เออ ขอรูปสวยๆเนี่ย
โปรโมทเสื้ออ่ะ
หนึ่งแมท
เดี๋ยวนี้แม่บีก็ถ่ายได้แล้วเพราะว่าแม่บีแต่งรูปเก่งแล้ว
เออ พี่หมอนสอนมา ได้วิชาจากพี่หมอนมา
วิชาแต่งหนุ่ม
วิชาก๊อปปี้วาง
ก๊อปปี้แล้วก็วาง
แมน
ต้องไปแต่งก่อนมันไปยังไง
มันเขียวว่าลบคิวมันออก
อ๋อวันใหม่
ตัวเนี่ย
อุ้ยถูกแม่ปะ
ไป
อุ้ยแม่ไม่เกี่ยวเลยบอก
วันไม่เล่น วันไม่เล่นอันนี้ได้แบบบ่เจ็บเอวเลยเด้นี่
เย็บโหด
วันใหม่เด็กอ้วน
แม่เด็กจอยเหรอ
เอาพระเอกเหรอพระเอกเหรอ
พระเอกน่าจะอ้อมไปแล้ว อุ้ยนี่เดตีปิงปองอยู่ อุ้ย
ไอคิวปะ
ไปตีปิงปอง
วันใหม่ตีปิงปอง
แต่งตัวยักษ์เสียเกือบยักษ์หวาน
นักกีฬา table tennis
มีของออกกำลังกายพร้อมแบะโบ
โอ้ย
สันบงสันแบกเขาได้ละเตี้ยมอ่ะ
พ่อ
เอ้า
รอบ่
เสียงบอก
ไหม
เฮ้ยรู้สิไปหาผู้สาวนะหาหนูมีเงินเลี้ยงสิบห้าบาทดิพ่อ
เขาได้แล้วเตี้ยม ไอ้น้ำ เอาสามสอง
เอาไผนอนนี่
เอาสามเท่า
แบ่งไป
สี่สาม
แม่บีดิ
ลากันไปด้วยลีลาของพ่อเอกนะคะ
ไปป๋า
ห้าสามเออห้าเท่าห้าเด็กอะ
หาเท่า
เอาหกห้าว่าพอยว่าพอยอีกลูกนึงลูกนึง
เอ้าพอดีได้ออกพอดี
เย้
เดินทางจ้า